ใบชะพลู ใบชะพลูหั่น ใบมะกรูด พริกสด อันนี้ใบมะกรูดฉีก ผัดกับพริกแกง พริกแกงใต้ เผ็ดๆ อันนี้กุ้ง เดี๋ยวเชฟเขาจะลวกก่อน นี่ทำพริกน้ำปลา เดี๋ยวจัดการเอาพริกน้ำปลาก่อน บีบเลยค่ะ เป็นมะนาวไร้เม็ด หั่นพริกหั่นหอม ถ้าไม่มีหอมเราก็ใส่กระเทียมได้นะ พริกน้ำปลาเนี่ย เป็นมะนาวไม่มีเม็ดนะคะ ทำพริกน้ำปลา ตำน้ำพริกเราต้องบีบมะนาวก่อนใส่น้ำปลาเสมอ แล้วก็
เปื้อนอะไรอ่ะ แม่ฉันต้องจริงยุ่ง
เอาสัก 50% ค่ะ เดี๋ยวไปสุกในน้ำแกงอีกค่ะ ไม่งั้นมันจะแข็งเกิน
พอละ
แม่ฉันต้องได้กินจุ้งเหรอจ๊ะ
แม่ฉันต้องได้กินจุ้ง กินเบอร์
เขาเรียกว่าคนผู้ไทย ภาษาผู้ไทย หรือชาวภูไทย ภูมาจากภูเขา ภูมาจากคำว่าภูเขา ก็คือคนที่อยู่บนที่ราบสูง อันนี้อะไรคะ
พริกแกงใต้จ้า
พริกแกงใต้ กวาดให้เอี่ยมเลยจ้ะเชฟ
คือถ้าเราใส่มากมันจะเผ็ดใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมาล้างถ้วย
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปตักน้ำร้อนมาให้ค่ะ
อุ้ยเราต้องใส่น้ำปลาก่อน
ปรุงน้ำปลาก่อนค่ะ ผัดหมูค่ะ เอาหมูลง เอาหมูลงแล้วค่อยใส่น้ำปลา เขาไม่ปรุงกะทินะจ๊ะ ให้มันแตกมันนิดๆจ้ะ
เอาแล้วนะ
อันนี้เชฟใส่อะไรคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะหมูสันคอหมูเหรอแม่ แม่เอาอะไรส่วนไหนมานะ
จำไม่ได้แล้วค่ะเชฟ <laughs> คือซื้อมาทุกส่วนค่ะ ส่วนละถุงละถุง
เออ แล้วนายไม่รู้มันคือสันคอหรือสันนอกเออสักอย่างนึงนี่แหละแม่เหมือนสันนอกอันนี้สันนอกนะจ๊ะ
เอาละ เอาละ พอไม่ต้องคนบ่อย ปล่อยให้เขาสุกให้เขาเดือดปุดปุด
มันจะปล่อย อันนี้ใส่อย่างสุดท้ายเลยเนี่ย
ลูกก็บีบมะนาวครับเอ้ยไม่ใช่ บีบขวดน้ำปลาค่ะ
บีบมัน
เดี๋ยวเชฟใหญ่ต่อว่า
บีบทำไมล่ะมะนาว
นี่ หอมแล้วเห็นไหม เอาสัก3-4ช้อน เพราะเดี๋ยวเราเติมน้ำร้อนแล้ว ในพริกแกงเผ็ดเราก็จะมีเกลืออยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะ
ไม่จ้า
แกงเผ็ดของทางใต้
อ่ะคน
คนแล้วก็หยุดพักนะคะ ให้เขาแตกมันให้เขาเดือด ให้หมูสุกสักครู่ อ่ะวาง วางแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงเดี๋ยวบอกคนแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
รอเจ๊แป๊บเดี๋ยวเจ๊บอก
อันนี้อะไรคะผงนัว
ผงนัวเซนเซอร์
ใส่หลาย
แซ่บหลาย
อ่ะปิงปองบี้
อ่ะบีนี้อ่ะแบกอะแบนั้นมาแบตะหลิว
เนี่ย บี้ข้างๆกระทะก็ได้อ่ะ
อืม
เนี่ยเอา
อย่าเอาช้อนกด เอาตะหลิว
เดี๋ยวเอาตะหลิวกดอะเอาตะหลิวกดอย่างเงี้ย
เอาตะหลิวกดเลย
เออ
ช้อนมันอ่อนนะ จับกระทะ จับหูกระทะ นั่น นายหยดน้ำร้อนให้น้องหน่อย คนๆเขาลูกเดี๋ยวมันก็ละลาย
โอ้
น้ำตาลปี๊บ
อะไรอ่ะ
เออนั่นแหละ
ทำไมอีกมือซ้ายปิงปองไม่จับหูกระทะ
มองลงพื้นอ่ะเอาตีนรอง เอาตีนรองแล้วกิ้ง
เมื่อกี้นะ
เออ
แล้วรับทันเหรอเราเลี้ยงถูกเหรอ
เอาตีนรองไง
นักบอลเก่า
แล้วทุกทีถ้ากระแทกมือก็โบกเลย
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณเลย
เกือบไป ถุงนั้นเป็นน้ำยาหรือน้ำพริก
แล้วเป็นถุงถั่วด้วยนะ
ป้าทำไม
นั่น
ถึงเรียกน้ำพริก
ที่น้ำพริกมันต้องเผ็ด
แต่มันก็ต้องเผ็ด
นี่มันเผ็ดไม่พออีกเหรอ
แกสีสัน
อืมนี่คืออะไร
ดี ไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งมันจะ
นี่คือใบอะไร
ใบชะพู
เป้เยอะเลยแหละใบชะพูอ่ะ ไปเอาในสวนมาผสมอ่ะ
มีโยด้วยแม่
เอา คนเลย
เวลาจะทำแกงอันนี้ปิงปอง
ค่อยๆช้อนลูกค่อยๆช้อนไม่ต้องรีบ
เวลาปิงปองจะทำแกงอันนี้ปิงปองไปตลาดแล้วบอกป้าครับซื้อพริกแกงใต้หน่อย
หืม ตลาดไหน
ตลาดรวมใจตลาดไหนก็ได้ถ้าอยากกินอ่ะป้าครับซื้อพริกแกงใต้หน่อย
ต้องไปร้านพริกแกง
แล้วก็เอามา
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
ช้อนข้างล่าง เอาขึ้นข้างบน เอาเลย ใส่เลยจ้า
นี่อะไร
ใบมะกรูดย่าหั่นฝอยให้
ใบมะกรูด
ไม่หั่นไม่ได้เอาตรงเนี้ย
อืม
หั่นแบบไม่ค่อยถี่อ่ะบอกไม่ถูกอะหั่นแบบไม่ค่อยละเอียด
เรามาซ้อนกันแล้วหั่นทีเดียว
ใช่ที่ย่าบอกอะ หอมยัง แม่ confirm แล้วนะ
พอยังเป้
แม่ confirm แล้ว
นี่แหละ
คนนี้เขา healthy นะ เขากินข้าวไรซ์เบอร์รี่ ผัดขนุนอ่ะอ๋อ
ควันแบบ กลิ่นหอมห่วยห่วย กลิ่นหอมห่วยห่วย ดูพริกดูหั่นชิ้นนี่ เกือบลงคอไม่ได้ อันนี้คือหมูอะไรเนี่ยจำไม่ได้นะตอนซื้อมา เป๊ะ
อืม
สันนอกหรือสันคอก็ไม่รู้นะ
นายว่าเหมือนสันนอกอะที่นายหั่นอะนะแม่ แต่ไม่รู้ใช่ไหม
โอ้โห โอไหมใบชะพลู ได้เยอะเต็มที่เลยเนาะพอดีร้านยำให้เรามา
นายเฉลยอะไรให้
นะ
นายเอากะปิอะที่เอามาจากใต้อะ บีใส่ในพริกแกงหน่อย
ในพริกแกงเขาก็มีกะปิอยู่แล้วจ้ะ
ๆเออ
ไม่ต้องเติม แต่ก็โอเค
นายเอาไปบี้ใส่หน่อย
เพราะกะปิลูกจะออกหวาน
ๆอืม
เหมือนเราเติมน้ำตาลนั่นแหละ แต่ในกะปิทุกกะปิอ่ะไอ้เครื่องแกงอ่ะเขาจะใส่กะปิเป็นส่วนผสม
ตอนแบ่งแจง อ่ะเติมหน่อย
นะเป้โอเคเนาะ อร่อยมาก กลมกล่อม
เอาน้ำแข็งมั่ง
เอาจ้ะ โอ้โหโอที่สุดในโลกเมนูข้าวหมดหม้อค่ะ อืม
น้ำซุปกระดูกหมูอะ ถือว่าอร่อย
อื ม
อาหารตามสั่งต้มที่ร้าน